โยบายหลักของเราครับ เราก็ก็มีการพูดคุยครับ วันนี้ก็อยู่ในการ เป็นช่วงของการที่รวบรวมข้อมูลนะครับ ในการที่จะถ้าเกิดพร้อม ได้รับการโปรดเกล้าแล้ว ก็จะเริ่มดำเนินทันทันทีครับ
ยืนยันว่าให้ ดิจิทัลวอลเล็ตให้ให้แน่แต่ให้เมื่อพร้อม
อืม
และตามรายงานคือก็เร็วสุดเร็วสุดแปลว่าทุกอย่างพร้อมเพรียงแล้วนะงบประมาณก็มีพร้อมเพรียงคือหนึ่งกรกฎาคมหนึ่งมกราคมสองพันห้า
ครับ
ดิจิทัลวอลเล็ต
ร้อยหกสิบเจ็ด น่าจะเป็นของขวัญปีใหม่ได้อันนั้นคือเมื่อพร้อมและเร็วที่สุดแต่ถ้าหากไม่พร้อมก็เลื่อนออกไปเรื่อยๆก็แล้วกันนี่คือท่าทีนะครับคำถามต่อเนื่องไปแล้วเงินจะเอามาจากไหน
อืม
งบประมาณที่จะได้ที่จะต้องใช้เนี่ย ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทเพื่อที่จะมีการแจกคนที่เป็นประชาชนคนไทยอายุ
ค่ะ
สิบหก ปีขึ้นไปและบวกลบคูณหารแล้วห้าสิบล้านคนงบประมาณจะต้องใช้ถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทเอางบมาจากไหนมีข้อมูลจากคุณเผ่าภูมิคุณเผ่าภูมิเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยคลัง อ่ะก็คืออาจจะเป็นช่วยท่านเศรษฐาว่าอย่างนั้นนะอธิบายรายละเอียดว่าเงินน่าจะมาอีกอย่างน้อยสี่แหล่งสี่แหล่งง่ายๆคือรายรับภาษีปีหกเจ็ดคือตะไหนปีหกเจ็ดนี่ปีหกหกนะคิดเอาไว้ก่อนไงว่าปีหกเจ็ดจะได้งบประมาณจะได้ภาษีเอาภาษีจากตรงนั้นมาใช้
อืม
สองแสนหกหมื่น ล้านบาท
นี่คือเงินจากอนาคต
เนื่องจากอนาคตแต่มันต้องมีแน่นอนก็ไปใช้กับดิจิทัลวอลเล็ตเพราะว่าเราไม่ได้ใช้วันนี้ไงเงินจากอนาคตก็ใช้ในอนาคตดิจิทัลวอลเล็ตก็จะใช้ในปีหกเจ็ดเช่นเดียวกัน
อืม
สองแสนหกหมื่น ล้านบาทในก้อนแรกก้อนที่สองคือการจัดเก็บภาษีเพิ่มเพื่อเป็นการคือเมื่อมีการใช้จ่ายภาษีที่ได้มันก็จะกระตุ้นเดิมทีสินค้าชนิดนี้ขายไม่ออกเลยภาษีเข้ารัฐมันก็ไม่ได้แต่พอมีดิจิทัลวอลเล็ตอ้าวไอ้นี่ขายออกมันก็กลายเป็นภาษีอันเนี้ยน่าจะมาอีกหนึ่งแสนล้านบาททดไว้ในใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
สามอันเนี้ยภาครัฐเองจะต้องจับตาเพราะว่าเป็นใช้คำที่สุภาพการบริหารจัดการงบประมาณ
อืม
จะหักมาหนึ่งแสนล้านบาท
ครับ
พูดไม่สุภาพคือตัดงบราชการบางส่วนที่
งบราชการส่วนไหนบ้าง
งบ กระทรวงทบวงกรม
อ๋อ
ที่มันไม่เหมาะสมหรือมันซ้ำซ้อนไปตัดทิ้ง
ไอ้เรือดำน้ำอยู่ในส่วนนี้ป่ะ
อย่าไปตัดเขา
อ๋อ
ถ้าไปตัดเขาเดี๋ยวเขาจะตัดเรา
ค่ะ
ถ้าเขาตัดเรานี่งานงอกแน่นอนนะครับตัดงบประมาณของกระทรวงทบวงกรมที่อาจจะไม่มีความจำเป็นอีกหนึ่งแสนล้านบาทรวมเท่าไหร่ละสองแสนหก
ค่ะ
สามแสนหก สี่แสนหกแล้วนะเฮ้ยยังไม่พอเพราะเราต้องใช้
พอยัง อ่ะ
ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทเดี๋ยวจะตัดจากสวัสดิการที่ให้อยู่แล้วแต่มันมีความซ้ำซ้อน
อืม
ฮะ
ครับ
อะ
ตรงไหนนะ
มีหลายส่วน
เออ
เช่น
เพราะเพื่อไทยเขาทำกันบ้านมาแล้ว
ค่ะ
อืม
นะฮะอย่างเบี้ยต่างๆเนี่ยบางคนได้ซ้ำซ้อนไปซ้อนไปซ้อนมา
อ๋
อ๋อตัด
จะจะตัด
อ
เลย
จะตัด
ครับ
แต่ให้เหมือนเดิมนะให้สำหรับคนที่มีสิทธิ์แต่หากใครได้ซ้อนซ้ำซ้อนไปจะตัดไอ้ตรงเนี้ยพอตัดไปตัดมาอีก
ค่ะ
เก้าหมื่น ล้านบาท
อุ๊ย นี่แสดงว่าเราจ่ายเงินซ้ำซ้อนกันมาเกือบแสนล้านโดยที่ไม่มีใครตรวจสอบ
อืม
ไม่มีใครแต่เพื่อไทยจะจัดการให้
เลยเหรอคะ
เออ
เป็นการบริหารจัดการก็จะได้เงินประมาณสัก
อ๋อ
ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาท
แล้วแบบนี้คนที่เขาโดนตัดไปเขาจะโวยไหม
ก็มันซ้ำซ้อน
จากเดิมที่เขาเคยเงียบๆไว้รับเงินเยอะ
คุณไม่มีสิทธิ์โวยเพราะคุณได้ซ้ำซ้อน
อา เออ ถ้าคุณโวยเขาก็รู้ว่าคุณได้ซ้ำซ้อนไง
ๆค่ะ
ไม่ได้แล้วดิจิทัลวอลเล็ตจะใช้ยังไงพาใช้ผ่านสองระบบด้วยกันหนึ่งคือแอปพลิเคชันแต่ถ้ามาตอนนี้ไม่ใช่นะ
อืม อืม
ค่ะค่ะ
ถ้ามาตอนนี้ หลอกหลอกล้านเปอร์
ปลอม ปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ปลอมล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่จะใช้ผ่านแอปพลิเคชัน
ครับ
Digital Wallet ที่เป็นทางการ Official
เราต้องโหลดอีกเหรอ
โหลดอีกตอนนี้ก็ไม่ได้
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติโทรศัพท์คุณย่าคุณยายเขาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไม่ได้ทำไงอ่ะ
ทำไม่ได้ทำไม่เป็นไม่มีโทรศัพท์มือถือภาครัฐจัดให้เอาแค่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน
เออ ใช
สิบ่สาม
ค่ะ
หลักคือคุณย่าคุณยายถือบัตรไป
เอาบัตรประชาชนสมาร์ตการ์ด
ไปร้านค้าแต่ร้านค้าเนี่ยเขาจะลงทะเบียนไว้แล้วเขา
อ๋
เออ
จะหักเงินจากไอ้ตัวสิบสามหลัก
อ การ์ดไอชิป
ไอ้การ์ดเนี่ย
ชิปชิป
แล้ว
เอาชิปมันอยู่ในในการ์ดไง
เออ
อยู่ในนี้
เออ
ครับ
เท่านั้นเอง
ค่ะ
อืม
นะฮะใช้สองระบบหนึ่งคือผ่านแอปพลิเคชันก็คล้ายๆกับไอ้เป๋าตัง
เป๋าตังเออ
อ่าหรือสองก็คือใช้ผ่านสิบสามตัวเลขของบัตรประชาชน
ครับ
แล้วจะเอาเงินไปใช้ใช้อะไรได้บ้าง
เออ
สิ่งของจำเป็น
ต่อการดำรงชีพ
เหล้ายาปลา
ไม่ได้
บางคนจำเป็นนะ
เฮ้ยไม่จำเป็นหรอ
ไม่ไม่ได้กินตายเลยนะ
ไม่ได้ เออ
ไม่มีรายละเอียดตรงนี้
มันมีเงื่อนไขนะครับคุณผู้ชม เหล้ายาไม่ได้ อบายมุขไม่ได้ เอาไปใช้หนี้ก็ไม่ได้
อันนั้นคืออันเก่านะ
อ้าวเหรอ?
อันนั้นคือของลุงนะ
นั่นไง
อันนั้นคือของลุงนะแต่ของใหม่ยังไม่ได้พูดถึงเหล้ายาปลาปิ้งนะ
เออ
ค่ะ
อ๋อ
พูดอย่างเดียวคือเอาไปใช้อบายมุขด้านมืดการพนัน
เออ
เอาไปแทงไฮโลอันนี้ไม่ได้แน่นอน
ครับ
สล็อต
เอาไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าอย่างอื่นๆน่ะอันนี้ยังไม่มีรายละเอียด
เออ อ๋อ ถ้านับเป็นสินค้า
ถ้านับเป็นสินค้าสินค้าจำเป็น
ได้ เออ แต่มันก็จะมีเงื่อนไขที่ไม่ได้เนี่ย
นะครับ
เอาไปใช้หนี้ไม่ได้
อาใช้นี้ไม่ได้
เออ แล้วก็ช็อปออนไลน์ไม่ได้
ค่ะ
เพราะมันอยู่ในระบบมันจะซ้อนระบบกัน
เออเขาต้องการจะให้ไปใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจร้านในชุมชน เศรษฐกิจฐานราก เพราะฉะนั้น
สี่กิโลเมตรไง
เออ ใครที่บอกว่าจะเอาไปเติม อาร์ โอ วี จะเอาไปช็อปออนไลน์ ดับฝันเลยไม่ได้
ไม่ได้ จะไปเที่ยวทะเล
ไม่ได้
อยู่กรุงเทพจะไปเที่ยวบ้านพี่
แต่บ้านบ้านอยู่ติดทะเลนะถ้าบ้านอยู่ติดทะเล
อาถ้างั้นถ้างั้นได้
เอางั้นได้คุณไปกินส้มตำปูม้า
เออ
สี่กิโลได้แต่ถ้าคุณอยู่ผมอยู่กรุงเทพจะไปกินข้าวเหนียวข้าวหลามบ้านพี่บอลสถาปัตย์
ใช่ เออ
ไม่ได้
แต่ที่มันมีอีกอันหนึ่งพี่ต้นคือหลายคนเขาสงสัยไงว่า
ค่ะ
คือเขาบอกว่านับ สี่ กิโลเมตรรัศมีเนี่ย ในภูมิลำเนาหรือชื่อที่ตัวเองเนี่ยมีทะเบียนบ้านอยู่อ้าวแต่อย่างพี่
เอออันนี้สงสัย
อย่าง อย่างบางคนอย่างเงี้ย บ้านอยู่อีสานแต่ทำงานอยู่ใต้
ค่ะ
ต้องกลับไปใช้ที่บ้านไหม
เออ เออยังไงอ่ะ
ยังไม่มีความชัดเจนนะ
มันเลยเป็นการบ้าน
เออ
มันเลยเป็นการบ้านที่ยังไม่มี
ยังเถียงกันอยู่
ไม่มีข้อสรุป
ยังถกกันอยู่
แต่โดยปกติแล้วมนุษย์คนนี้เขาอยู่ที่ไหนเขาก็ควรมีสิทธิ์ใช้บริเวณตรงนั้นเพราะถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกัน
เออ อืม ครับ
เออ
ไม่งั้นผมอยู่บนดอยอ่างขาง
อืม อืม
เออ
สี่กิโลเมตรลงมาผมก็กินแหลกแต่สตรอเบอรี่
<laughs>
ผมก็
<laughs>
ไม่ใช้อย่างอื่นเลย
ถ้าผมก็จะเป็นแต่สตรอเบอรี่
อะพี่ก็กินไปเลือกเอาสตรอเบอรี่
เออ
อาโวคาโด บ๊วยพลับ
แอปเปิ้ล
ลูก
กินจนหน้าแป้น
เออ
ไม่ไหว
อะอย่างเนี้ยสมมติน้องดิวน้องดิวทีมงานของเราบ้านอยู่พิจิตร
<laughs> เออ แต่ทำงานอยู่กรุงเทพ
เออทำงานอยู่อรุณอมรินทร์
ชื่อตามทะเบียนบ้านอยู่
พิจิตร
อ้าว ยังไงล่ะ
กลับไปใช้งานที่พิจิตร
ทำไงอ่ะ เอาเหรอ
จิตตกแน่
โอ้ตายแล้ว
เออ
จิตเสื่อมแน่นอน
น้องมิกมิกเซอร์บ้านสาวนครพนม
อะก็ <chuckles>
กลับไปใช้ที่
นครพนม
โอ
ตายแน่นอน
้
เข้าใจว่าระบบนี้ไม่น่าจะสร้างปัญหาให้กับคน
ค่ะ
น่าจะช่วยอำนวยความสะดวกมากกว่าแต่ใช้เมื่อไหร่ให้ถามท่านเอาไว้ก็แล้วกันท่านเศรษฐา
ครับ เออ ก็ถือว่าเป็นการบ้าน
เป็นการบ้านชิ้นใหญ่
ของรัฐบาลที่มีเพื่อไทยเป็นแกนนำแล้วกัน ว่าจะไปจัดการยังไง
และให้ ทำการบ้านรอไว้เลยเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันมันจะเกิดขึ้นแบบคือไม่ได้บอกว่าท่านทำอะนะไม่ได้บอกว่าท่านจะทำให้เกิดระบบนี้แต่มันจะมีพวกงุบงิบงุบงิบอ่ะมาใช้
เออ ครับ
เงินทอน
ซื้อร้านผมคุณหมื่นหนึ่งคุณซื้อห้าพันได้ไหม
เออ
เออ
อีกห้าพันเอาเงินสดไปอะไรเงี้ย
ถูกต้อง มีบางคนทำแบบนั้นจริง
ใช่แต่ว่าร้านเนี่ยเวลาร้านไปเบิกเบิกได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
นี่ไงมันเกิดรั่วไหลรั่วไหล ใช่
ๆค่ะ
ต่อให้ช้าแต่เขาได้กำไรไง
คือต่างคนต่างทุจริตกันนะประชาชนด้วยร้านค้าด้วย
เออ
คือเห็นด้วยกับเขา
ครับ
แล้วก็เงียบ ๆ ไว้ รับเงินมาไง
เออคิดว่าจะไม่เกิดไม่มีทาง
เกิด
อืม
มันเกิดแน่นอนเพราะฉะนั้นระบบต้องรัดกุมไอ้คำว่ารัดกุมพอรัดกุมไปรัดกุมมาปีใหม่นี้หมด
แน่นอน อ้าว
ไม่ใช่ใช้ทัน
ทำไมอะ
นี่มันเดือนอะไรแล้วกันยาอ่ะสิงหาเดือนหน้าอีกไม่กี่วันกันยา
สี่ เดือน
กันยา ตุลาพฤศจิกาธันวา
อะให้สี่ เดือนแล้วกัน
สิ
แค่คุณออกแบบมันก็ไม่พอแล้วอ่ะออกแบบระบบอ่ะ
เออกว่าจะทดสอบ กว่าจะดูระบบ กว่าจะอุดช่องโหว่กว่าจะดู
อ๋อ
โอ้โฮ เยอะแยะ
และที่ผมอ่านไปก็คือไอ้เงิน ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาท
ค่ะ
นั่นอนาคตล้วนๆเลยนะ
อ๋อ ปี หกเจ็ด
อืม
ปัจจุบันเนี้ยเงินที่เหลือจะใช้ได้เนี่ยเหลือแค่ สองแสนล้านบาทเท่านั้นเองแล้วจะไปใช้บนดอยบนดาวที่ไหนล่ะ
โอ้โฮ เออ
ลำบากเหลือเกิน
ไม่แปลกใจเลยทำไมวันนี้คุณผู้ชมโหวตกันเข้ามาว่า